สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของอุบาสิกาท่านหนึ่งนะคะที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยในพุทธประวัติ ท่านคือนางนกุลมารดาคหปตานีค่ะ
ครับ ท่านนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ เราก็มีข้อมูลจากหลายแหล่งเลย ทั้งงานวิจัยที่พูดถึงเรื่องกรรม เรื่องเอตทัคคะโดยรวมๆ แล้วก็มีเอ่อเนื้อหาที่เจาะจงประวัติของท่านนกุลมารดา กับท่านนกุลบิดา สามีของท่านโดยตรงเลยครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาทำความเข้าใจกัน ว่าเอ๊ะประวัติท่านเป็นยังไง ความผูกพันที่ดูจะพิเศษมากๆกับพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นมาอย่างไง แล้วก็คุณธรรมอะไรที่ทำให้ท่านได้รับยกย่องเป็นเอตทัคคะ หรือว่าผู้เป็นเลิศในด้านหนึ่งๆนะคะ
ครับ น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะตำแหน่งเอตทัคคะเนี่ย เพราะว่าการที่พระพุทธเจ้าจะทรงแต่งตั้งใครเนี่ยนะครับ มันต้องมีเหตุผล มีที่มาที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ ยิ่งของท่านนกุลมารดาเป็นด้านผู้มีความคุ้นเคย สนิทสนมในพระศาสดาด้วยแล้ว ยิ่งน่าสนใจเป็นพิเศษครับ
ใช่ค่ะ ฟังดูแบบมีความใกล้ชิดมากๆเลยนะคะ คือเรื่องของท่านนี้ต้องย้อนไปไกลมากเลยนะคะ
ครับ ไกลขนาดไหนครับ
อ๋อสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าพัทุมุตระนู่นเลยค่ะ
โหพทุมุตระพุทธเจ้า
ค่ะ ซึ่งห่างจากยุคเราไปเป็นแสนกัปเลยนะคะคำว่ากัปนี่คือโอ้โหนานมากๆเลย
ครับ นานจนนับไม่ถูกเลยนะครับในทางพุทธศาสนา
ใช่ค่ะ ในชาตินั้นเองท่านได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าพทุมุตระ แล้วก็ได้ไปเห็นเหตุการณ์หนึ่ง
ครับ เหตุการณ์อะไรครับ
ท่านเห็นพระองค์เอ่อทรงสถาปนาอุบาสิกาท่านหนึ่งค่ะ ไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะเหมือนกัน
อ๋อ
ค่ะ แต่เป็นด้านผู้มีความคุ้นเคยเป็นพิเศษเนี่ยแหละค่ะ พอท่านเห็นภาพนั้นก็เลยเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมา
ครับ เกิดแรงบันดาลใจอยากจะเป็นแบบนั้นบ้าง
ถูกต้องค่ะ ท่านก็เลยเริ่มทำบุญทำกุศลต่างๆ ให้มันยิ่งยวดขึ้นไปอีก แล้วก็ตั้งปณิธาน หรือความปรารถนาที่แน่วแน่มากๆว่าอยากจะได้ตำแหน่งนี้ในอนาคต
ครับ แล้วท่านก็สั่งสมบุญบารมีมาเรื่อย
ใช่ค่ะ หลังจากสิ้นชีวิตในชาตินั้น ท่านก็เวียนว่ายตายเกิดไปทั้งในภพภูมิเทวดาบ้าง มนุษย์บ้างสลับกันไป
ๆ ครับ เป็นเวลานานเท่าไหร่ครับกว่าจะมาถึงเป้าหมาย
แสนกัปเลยค่ะ
หนึ่งแสนกัป
ค่ะ เพื่อรอให้ความปรารถนาที่ตั้งไว้นั้นมันสุกงอม
โอ้ตรงนี้สะท้อนหลักเรื่องกรรมแล้วก็การตั้งปณิธานได้ชัดเจนมากเลยนะครับ คือการทำความดีหรือกรรมดีเนี่ย ถ้าทำต่อเนื่องบวกกับความตั้งใจที่มุ่งมั่นจริง ๆ แม้จะนานแสนนานแค่ไหน สุดท้ายมันก็ส่งผลให้สำเร็จได้จริง
ใช่เลยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยก็ตรงกับที่งานวิจัยเกี่ยวกับอุบาสิกาเอตทัคคะเขาวิเคราะห์ไว้นะคะว่า ส่วนใหญ่แล้วการได้ตำแหน่งนี้มักจะมีพื้นฐานมาจากการตั้งความปรารถนา แล้วก็บำเพ็ญบารมีมายาวนานมากตั้งแต่อดีตชาติ การรอคอยเป็นแสนกัปนี่ แสดงว่าความตั้งใจความเพียรนี้ต้องไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ
ๆ ครับ ทีนี้พอมาถึงยุคของพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราล่ะครับ ท่านเป็นยังไงต่อ
ค่ะ พอมาถึงพุทธุปบาทกาลนี้ ท่านก็ได้มาเกิดในตระกูลคหบดีที่ค่อนข้างมั่งคั่งนะคะ ที่เมืองสุงสุมารคีรีในแคว้นภัคคะ แล้วก็ได้แต่งงานกับคหบดีท่านหนึ่ง ซึ่งก็คือท่านนกุลบิดานั่นเอง
ครับ แล้วก็มีลูกชายด้วยกัน
ใช่ค่ะ มีลูกชายชื่อนกุล คนทั่วไปก็เลยนิยมเรียกท่านทั้งสองตามชื่อลูก ว่านกุลบิดา คือพ่อของนกุล กับนกุลมารดาคือแม่ของนกุลนะคะ
อ๋อครับ เป็นที่มาของชื่อที่เรารู้จักกัน
ค่ะ เป็นธรรมเนียมสมัยนั้นนะคะทำให้เห็นภาพครอบครัวอบอุ่นดี แล้วจุดเปลี่ยนล่ะคะที่ทำให้ท่านได้มาใกล้ชิดพระพุทธศาสนาจริง
ครับ มีอยู่ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จมาที่เมืองสุงสุมารคีรีพอดี ท่านนกุลบิดากับนกุลมารดา พอทราบข่าวก็เลยชวนกันไปเข้าเฝ้าเป็นครั้งแรก
ๆ ค่ะ แล้วพอไปถึงได้เห็นพระพักตร์พระพุทธเจ้าครั้งแรกเป็นยังไงคะ
คือทันทีที่เห็นเนี่ย ทั้งสองท่านเกิดความรู้สึกที่เอ่อแปลกประหลาดใจมากครับ
แปลกยังไงคะ รู้สึกยังไงเหรอคะ
มันเป็นความรู้สึกรักแล้วก็ผูกพันแบบรุนแรงมากๆครับ เหมือนกับว่าได้เห็นลูกชายตัวเองที่จากไปนานๆ แล้วได้กลับมาเจอ
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ถึงกับเข้าไปก้มกราบแทบพระบาทเลยนะครับ แล้วก็ร้องทูลออกมาทำนองว่า ลูกเอ๋ยพ่อแม่คิดถึงเหลือเกิน หายไปไหนมาตั้งนาน อะไรประมาณนี้เลยครับ
แล้วพระพุทธองค์ล่ะคะท่านว่ายังไง
พระองค์ทรงแสดงความเข้าอกเข้าใจอย่างมากเลยครับ ไม่ได้ทรงตำหนิอะไรเลย แต่ทรงรอให้ทั้งสองท่านค่อยๆสงบลง ได้สติก่อน แล้วจากนั้นจึงทรงแสดงธรรมโปรด แล้วก็ทรงอธิบายถึงที่มาของความรู้สึกผูกพันอันแรงกล้านั้นด้วยครับ
ค่ะ ทรงอธิบายว่ายังไงคะ เหตุผลเบื้องหลังความรู้สึกเหมือนพ่อแม่เจอลูกเนี่ย
พระองค์ตรัสว่า ความรู้สึกแบบนั้นน่ะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก แต่มันเป็นเพราะสายสัมพันธ์ที่ผูกกันมานานมากๆในอดีตชาติ
นานขนาดไหนคะ
พระองค์อธิบายว่า เฉพาะที่พอจะนับได้ชัดๆนะครับ ทั้งสองท่านเนี่ยเคยเกิดเป็นบิดามารดาของพระองค์มาแล้วถึง ห้าร้อย ชาติ
ห้าร้อยชาติ
ยังไม่หมดนะครับ เคยเป็นปู่ย่าอีก ห้าร้อย ชาติ เป็นลุงป้าอีก ห้าร้อย ชาติ แล้วก็เป็นน้าอาอีก ห้าร้อย ชาติ
โห รวมๆแล้วนี่คือ หนึ่งพันห้าร้อย ชาติเลยนะคะ ที่เคยเป็นญาติผู้ใหญ่ดูแลพระองค์มาก่อน
ใช่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย ชาติ ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับ ว่าทำไมพอมาเจอกันอีกครั้ง ความผูกพันที่มันฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึก มันถึงแสดงออกมาได้รุนแรงขนาดนั้น
จริงด้วยค่ะ มันเป็นความรักความผูกพันที่สั่งสมมานานมาก พอกลับมาเจอกันอีกมันก็แสดงออกมาเองลอยไม่รู้ตัวนะคะ
ครับ และหลังจากที่ได้ฟังธรรม แล้วก็ได้เข้าใจเหตุปัจจัยทั้งหมดแล้ว ทั้งท่านนกุลบิดาแล้วก็นางนกุลมารดา ก็เกิดดวงตาเห็นธรรม
บรรลุธรรมเลยเหรอคะ
ครับ บรรลุเป็นพระโสดาบัน ซึ่งก็คืออริยบุคคลขั้นแรก เข้าสู่กระแสพระนิพพานไม่ต้องกลับไปเกิดในอบายภูมิอีกต่อไปแล้วครับ
สุดยอดเลยค่ะ คือนอกจากเรื่องความผูกพันในอดีตกับพระพุทธองค์แล้ว ความสัมพันธ์ของท่านทั้งสองเอง ในฐานะสามีภรรยาในชาตินี้ก็น่าชื่นชมมากๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถือเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆเลย มีบันทึกไว้ว่าท่านนกุลมารดา เคยยืนยันถึงความซื่อสัตย์ต่อสามีอย่างหนักแน่นมาก
ท่านยืนยันว่ายังไงคะ
ๆ ท่านเคยทูลพระพุทธเจ้าเลยนะครับว่าตลอดเวลาที่ครองเรือนกันมาเนี่ย ท่านไม่เคยแม้แต่จะคิดนอกใจสามีเลย
โอ้โห แค่คิดยังไม่เคย
ครับ ท่านบอกว่าไม่เคยคิดนอกใจทางใจเลย แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงที่จะไปนอกใจทางกาย
โอ้โห แสดงถึงความรัก ความซื่อสัตย์ ความไว้วางใจที่มั่นคงมากๆเลยนะคะ
ครับ และทั้งสองท่านก็ยังปรารถนาที่จะครองคู่กันต่อไปอีกด้วย ไม่ใช่แค่ในชาตินี้เท่านั้น แต่รวมถึงในสัมปรายภพหรือภพชาติต่อๆไปด้วยครับ
ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีหลักธรรมที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ด้วยใช่ไหมคะสำหรับคู่ที่อยากจะอยู่ร่วมกันไปนานๆ
มีครับ พระพุทธองค์ทรงสอนหลักธรรมสำคัญไว้สำหรับคู่สามีภรรยาที่อยากจะครองคู่อยู่ร่วมกัน เกื้อกูลกันไปในภพชาติต่อๆไปเนี่ย จะต้องมีคุณธรรมสี่ประการที่เสมอกัน หรือที่เรียกว่า สมธรรมสี่ครับ
สมธรรมสี่มีอะไรบ้างคะ
ก็คือ หนึ่ง ต้องมีศรัทธาเสมอกันครับ
ค่ะ
สมศรัทธาคือเชื่อในพระรัตนตรัย เชื่อเรื่องกรรม เรื่องผลของกรรมเหมือนเหมือนกัน
ค่ะ
สอง มีศีลเสมอกัน สมศีลา คือมีความประพฤติดีงาม อยู่ในศีลในธรรมเหมือนเหมือนกัน
อืม ค่ะ
สาม มีจาคะเสมอกัน สมจาคะ คือมีความเสียสละ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักให้ รู้จักแบ่งปันเหมือนกัน
ค่ะ
และ สี่ มีปัญญาเสมอกัน สมปัญญา คือมีความรู้ความเข้าใจ ในเหตุ ในผล ในความดีความชั่วเสมอกันครับ
อ๋อศรัทธาศีลจาคะปัญญาต้องเสมอกันนี่เองนะคะ
ครับ ถ้ามีคุณธรรมสี่ข้อนี้เสมอกัน ชีวิตคู่ก็จะราบรื่น เกื้อกูลกันไปในทางที่ดี และก็เป็นเหตุปัจจัยให้ได้กลับมาครองคู่กันอีก ในอนาคตได้ครับ
เป็นหลักการที่เอ่อนำไปปรับใช้ได้จริงมากๆเลยนะคะสำหรับชีวิตคู่ นอกจากเรื่องความสัมพันธ์แล้ว ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่แสดงถึงคุณธรรม แล้วก็ความเข้มแข็งทางจิตใจของท่านนกุลมารดาได้ชัดเจนมากๆเลย
ครับ เหตุการณ์ตอนที่ท่านนกุลบิดาป่วยหนักใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ตอนนั้นท่านนกุลบิดาล้มป่วยอาการหนักมากเลย ดูเหมือนจะใกล้สิ้นใจแล้ว
ครับ
ท่านนกุลมารดาก็คอยดูแลอยู่ แต่สามีก็ยังดูมีความกังวลใจอยู่ ท่านก็เลยกล่าวปลอบใจเพื่อให้สามีหมดห่วงอะค่ะ
ครับ ในสถานการณ์ที่มันตึงเครียดแบบนั้น ท่านปลอบใจว่ายังไงบ้างครับ
ท่านก็ยืนยันกับสามีเลยค่ะ ว่าไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก หรือเรื่องการดูแลบ้านเรือนต่างๆ ท่านบอกว่าท่านจัดการได้ดูแลได้ด้วยความสามารถของท่านเอง
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าถ้าสามีจากไปแล้ว ท่านจะไปแต่งงานใหม่มีสามีใหม่ เพราะท่านบอกว่าท่านรักษาความซื่อสัตย์ประพฤติตัวดีงามในกรอบของศีลธรรมของฆราวาสมาตลอด สิบหก ปี
โอ้โห ยืนยันความซื่อสัตย์
ใช่ค่ะ และที่สำคัญที่สุด ท่านบอกว่าไม่ต้องห่วงเลยว่าท่านจะเสื่อมศรัทธาในพระพุทธศาสนา เพราะท่านยังยึดมั่นเหมือนเดิม ยังอยากจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระสงฆ์อยู่เสมอ
เป็นคำพูดที่แสดงทั้งความรัก ความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ และก็ศรัทธาที่มั่นคงมากๆเลยนะครับ เป็นการให้กำลังใจสามีที่ดีเยี่ยมจริง
ค่ะ แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือการกระทำหลังจากนั้นของท่านใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ การกระทำหลังจากนั้นของท่านน่าทึ่งยิ่งกว่า คือท่านได้ทำสิ่งที่เรียกว่า สัจจกิริยา
สัจจกิริยาคืออะไรคะ
สัจจกิริยาก็คือการตั้งสัตย์อธิษฐานนะครับ โดยอ้างเอาคุณความดี หรือความจริงที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยมาเป็นเครื่องยืนยันเพื่อให้เกิดผลบางอย่างตามที่ต้องการ
อ๋อ เหมือนการประกาศความจริงเพื่อให้อะไรบางอย่างเกิดขึ้น
ใช่ครับ หลังจากปลอบใจสามีแล้ว ท่านนกุลมารดาก็ทำสัจจกิริยาเลย โดยประกาศความจริงเกี่ยวกับคุณธรรมของท่านเอง สามข้อหลักๆ ครับ
ท่านประกาศว่าอะไรบ้างคะสามข้อนั้น
ข้อแรก ท่านยืนยันว่า ท่านเป็นหนึ่งในอุบาสิกาผู้ครองเรือนที่ปฏิบัติตนอยู่ในศีลอันบริสุทธิ์เหมือนสาวิกาท่านอื่นๆ
ค่ะ
ข้อ สอง ท่านยืนยันว่า ตัวท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่ได้บรรลุถึงความสงบแห่งใจภายในระดับหนึ่งแล้ว
อืม ค่ะ
และข้อ สาม ท่านยืนยันว่า ท่านเป็นผู้เข้าถึงธรรมแล้ว มีความเข้าใจในคำสอนของพระศาสดาอย่างแจ่มแจ้ง ไม่มีความสงสัยลังเลใด ๆ อีกต่อไป ซึ่งก็คือคุณสมบัติของพระโสดาบันนั่นเองครับ
ค่ะ
แล้วท่านก็อธิษฐานว่า ด้วยสัจจวาจาทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ขอให้อาการป่วยของสามีคือท่านนกุลบิดาเนี่ยจงหายไปณบัดนี้
แล้วผลเป็นยังไงคะ การอ้างสัจจะของคุณธรรมนี้ได้ผลไหมคะ
น่าอัศจรรย์มากครับ ทันทีที่ท่านกล่าวจบคำสัจจกิริยา อาการป่วยหนักของท่านนกุลบิดาที่ดูเหมือนจะแย่แล้วเนี่ยก็ทุเลาลงแล้วก็สงบระงับไปโดยพลันเลยครับ
โห เหมือนปาฏิหาริย์เลยนะคะ
ใช่ครับ เหมือนปาฏิหาริย์จริง ๆ นี่แสดงให้เห็นถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของความสัตย์จริง แล้วก็คุณธรรมความดีที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติมาอย่างมั่นคงจริง ๆ ครับ
น่าทึ่งมากเลยค่ะ แสดงว่าคุณธรรมความดีที่มันมั่นคงอยู่ข้างในเนี่ย มันมีพลังส่งผลออกมาสู่ภายนอกได้จริง ๆ จากเรื่องราวทั้งหมดทั้งความผูกพันอันยาวนานในอดีต ความสนิทสนมคุ้นเคยในปัจจุบัน แล้วก็คุณธรรมความดีต่างๆ ที่ปรากฏนี้เองสินะคะ ที่เป็นเหตุให้พระพุทธองค์ทรงยกย่องท่านเป็นพิเศษ
ถูกต้องเลยครับ ด้วยเหตุผลเหล่านี้เลยครับ ทั้งความผูกพันที่หยั่งรากลึกมาเป็นแสนแสนกัป แล้วก็ความสนิทสนมเป็นกันเองที่ท่านแสดงออกต่อพระองค์ในชาติปัจจุบันนี้เอง พระพุทธองค์จึงทรงประกาศยกย่องให้นางนกุลมารดาคหปตานี เป็นเอทัตคะ
ค่ะ เอทัตคะ
ครับ คือเป็นเลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลายในด้านผู้มีความคุ้นเคยสนิทสนมในพระศาสดาครับ
อ๋อ ด้านนี้นี่เอง แล้วท่านนกุลบิดาสามีของท่านล่ะคะ ก็ได้รับยกย่องในด้านเดียวกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านนกุลบิดาก็ได้รับยกย่องเป็นเอทัตคะในด้านเดียวกันนี้ในฝ่ายของอุบาสกครับ
โอ้โห เป็นคู่สามีภรรยาตัวอย่างจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่ครองเรือนด้วยคุณธรรมที่เสมอกัน แต่ยังมีความผูกพันและก็ได้รับเกียรติจากพระศาสดาในด้านเดียวกันอีกด้วย
ครับผม
ถ้าให้ลองสรุปดูนะคะ ลักษณะเด่นๆของท่านนกุลมารดาจากเรื่องราวทั้งหมดที่คุยกันมามีอะไรบ้างคะ
ครับ ที่เด่นชัดเลยนะครับ อย่างแรกก็คือความผูกพันอันลึกซึ้งมากๆกับพระพุทธองค์ที่มาจากอดีตชาติอันยาวนาน
ค่ะ
สอง คือศรัทธาที่มั่นคงไม่หวั่นไหว ไม่คลอนแคลนในพระรัตนตรัยเลย
ค่ะ
สาม ความซื่อสัตย์อย่างยิ่งยวดต่อคู่ครองของท่าน
อืม จริงค่ะ
สี่ คือความเข้มแข็ง ความสามารถ และก็ความรับผิดชอบ ในการจัดการชีวิต จัดการครอบครัว แม้ในยามวิกฤตอย่างตอนสามีป่วยหนัก
ค่ะ
ห้า ความมั่นใจในคุณธรรมความดีของตัวเอง จนกล้าที่จะทำสัจจกิริยาอ้างความดีนั้น
ค่ะ
สุดท้าย และสุดท้ายก็คือความสัมพันธ์ที่สนิทสนม คุ้นเคยเป็นพิเศษกับพระศาสดา ซึ่งเป็นที่มาโดยตรงของตำแหน่งเอตทัคคะที่ท่านได้รับครับ
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นการยืนยันหลักการที่ว่า การตั้งปณิธานแล้วก็สั่งสมกรรมดีมาอย่างยาวนานเนี่ย ย่อมนำไปสู่ผลสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ได้จริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ชัดเจนมากครับ
แล้วเรื่องราวของท่านนกุลมารดาเนี่ยค่ะ ให้บทเรียนหรือว่าข้อคิดอะไรกับพวกเราในยุคปัจจุบันได้บ้างคะ
โอ้ มีหลายแง่มุมเลยครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องผลของกรรมแล้วก็การตั้งปณิธานนี่แหละครับ ที่แสดงให้เห็นว่าความตั้งใจจริง ความพยายามในการทำความดีเนี่ย มันไม่เคยสูญเปล่าเลย ถึงแม้ผลของมันอาจจะส่งข้ามภพข้ามชาติก็ตามครับ
ค่ะ
อย่างที่สองก็อาจจะทำให้เราได้ฉุกคิดถึงธรรมชาติของความสัมพันธ์ต่างๆ ในชีวิตเราเองนะครับ ว่าความรู้สึกผูกพันมากๆ หรือแม้แต่ความรู้สึกไม่ถูกชะตากับใครบางคนเนี่ย บางทีมันอาจจะมีที่มา มีสายใยบางอย่างจากอดีตชาติก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ
นั่นสิคะ ฟังแล้วก็ชวนให้คิดตามเหมือนกันนะคะ
ครับ และในแง่ของการใช้ชีวิตล่ะครับ มีข้อคิดอะไรบ้าง
ในแง่การใช้ชีวิตคู่ หลักสมธรรมสี่ที่ว่าศรัทธา ศีล จาคะ ปัญญา ต้องเสมอกันเนี่ย ก็ยังเป็นแนวทางที่มีคุณค่ามากๆนะคะ ในการสร้างครอบครัวให้อบอุ่น เกื้อกูลกัน
ครับ
ส่วนเหตุการณ์สัจจกิริยาก็สอนเราถึงพลังของความจริง ความดีงามที่อยู่ข้างในตัวเรา ว่าถ้าเรามั่นคงในคุณธรรมจริง ๆ มันก็มีพลังมีอานุภาพปกป้องคุ้มครอง แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ได้
ครับผม
แล้วก็มีอีกข้อคิดหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย มาจากคำสอนที่พระพุทธองค์ประทานให้กับท่านนกคุลบิดาโดยตรงตอนที่ท่านป่วยด้วยโรคชรา
อ๋อครับ คำสอนว่าอะไรครับ
พระองค์สอนว่าถึงแม้กายของเราจะป่วย แต่ใจของเราจะไม่ป่วยตามไปด้วย
โอ้โห คมมากครับ
ใช่ค่ะ เป็นการเตือนใจให้เราฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็งอยู่เสมอ ไม่ให้หวั่นไหวไปตามความเสื่อมโทรมของร่างกายตามกาลเวลานะคะ
ครับสำคัญมากจริง ๆ ครับ ข้อนี้
ทั้งหมดนี้ก็เลยเป็นเหตุผลนะคะ ที่ทำให้เรื่องราวของท่านนกุลมารดา ยังคงเป็นที่กล่าวขาน ยังถูกนำมาศึกษาอยู่เรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้
ครับผม
การเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี เป็นแบบอย่างของภรรยาและมารดาที่เปี่ยมด้วยคุณธรรม แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธา ความซื่อสัตย์และความเข้มแข็งทางจิตใจด้วยค่ะ
ใช่เลยครับ ขออนุญาตฝากเป็นแง่คิดสุดท้ายนิดนึงนะครับ
เชิญเลยค่ะ
คือการที่เราได้เรียนรู้เรื่องราวความผูกพันข้ามภพข้ามชาติของท่านนกุลมารดาเนี่ยครับ บางทีมันอาจจะเป็นโอกาสให้เราลองกลับมาพิจารณาความสัมพันธ์ หรือความรู้สึกที่เรามีต่อผู้คนรอบๆ ข้างในชีวิตปัจจุบันของเราดูบ้าง ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกรัก ความผูกพัน หรือแม้แต่ความรู้สึกขัดแย้ง ไม่ชอบหน้าก็ตาม
ค่ะ
ลองมองด้วยใจที่มันเปิดกว้างขึ้นอีกนิดนึง บางทีเราอาจจะเข้าใจ อาจจะเห็นใจ แล้วก็อาจจะปฏิบัติต่อกันด้วยความเมตตามากขึ้นก็ได้นะครับ
เป็นข้อคิดปิดท้ายที่น่าสนใจมากเลยค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องราวที่เอ่อเปี่ยมไปด้วยคุณค่าแล้วก็ข้อคิดมากมายของท่านนางนกุลมารดาคหปตานีกันอย่างรอบด้านทีเดียว ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม ยินดีครับ สวัสดีครับ